สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเหมียวมารีวิวปั๊มพ่นยาสามสูบของยี่ห้อปลาวาฬมีให้เลือกด้วยกันสองรุ่นเลยสองแบบเลยคือแบบทั้งอัดจารบีและไม่อัดจารบี มาแนะนำแล้วกันค่ะเผื่อท่านใดที่หาปั๊มพ่นยาสามสูบของยี่ห้อนี้อยู่นะคะ ปลาวาฬนะคะปั๊มปลาวาฬเป็นปั๊มที่ made in ไต้หวันนะคะดูข้างกล่องได้เลยและก็ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ระบุไว้ชัดเจนนะคะมาดูในส่วนของตัวแรกกันก่อนนะคะเป็นรุ่นที่แบบอัดจารบีนะคะแบบใช้จารบีเหมียวมีสองขนาดด้วยกัน ขนาดหนึ่งนิ้วและขนาดหกหุนค่ะมาดูขนาดหนึ่งนิ้วนะคะของเหมียวส่วนใหญ่ขายเป็นรุ่นหม้อลมนะคะซึ่งจะใช้งานได้ดีกว่าเสถียรกว่าแรงดันดีกว่านะคะซึ่งจะแรงกว่าออโต้นะคะเดี๋ยวดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะกระบอกสูบนะคะเป็นกระบอกสูบสแตนเลสขนาดสามสิบมิลหนึ่งนิ้วนะคะหนึ่งนิ้วคืออ่าท่อน้ำดูด หนึ่งนิ้วดูดหนึ่งนิ้วนะคะชุดปั๊มนะคะเป็นเหล็กหล่อชุบทองเหลือง พ่นได้สองสายหนึ่ง สอง พ่นได้สายละหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลยนะคะสบายๆสายน้ำกลับอยู่ตรงด้านนี้นะคะปรับแรงดันตรงด้านนี้ตัวปรับจะอยู่ในถุงอะไหล่เดี๋ยวเหมียวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเวลาปรับแรงดันปรับด้านนี้ดูแรงดันก็ดูตรงเกวัดด้านนี้ได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวปั๊มนะคะตัวปั๊มจะเป็นสีแดงนะคะมีโลโก้ปลาวาฬนะคะเป็นตัวนูนขึ้นมาแบบนี้เลย นะคะเติมน้ำมันเครื่องก็เติมช่องนี้เติมแล้วสังเกตตรงไหนว่าเติมพอแล้วหรือยังสังเกตตรงด้านหลังได้เลยนะคะพอถึงครึ่งก็เป็นอันใช้ได้นะคะใช้ด้วยกัน ใช้แบบนี้ <coughs> ดูแบบนี้สังเกตแบบนี้นะคะกับทุกปั๊มทุกยี่ห้อเลยนะคะลูกค้าเวลาสังเกตเวลาเติมน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็เวลาใช้งานหมั่นตรวจเช็คจารบีนะคะสามช่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะตัวเครื่องที่เหมาะกับปั๊มหนึ่งนิ้วนะคะเครื่องเหมียวแนะนำเป็นหกแรงครึ่งหรือเก้าแรง Honda นะคะถ้าเป็นมอเตอร์ก็แนะนำสามแรงนะคะจะใช้เว้นก็ได้หรือจะใช้มิซูก็ได้นะคะควรใช้สามแรง นะคะ ส่วนอุปกรณ์ของแถมสายดูดสายน้ำกลับนะคะมีไปครบพร้อมนะคะเป็นสีแดงยาวสองเมตรครึ่งนะคะสายพานนะคะสองเส้นและมู่เล่ขนาด เก้านิ้วครึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วครึ่ง ชุดอุปกรณ์ของแถม กรองนะคะหัวกรองโอลิง ก๊อก และ ประแจนะคะแล้วก็ ตัวปรับ แรงดันนะคะหรือที่ปรับโปโลอยู่ในถุงนี้นะคะเหมียวไม่ได้แกะนะคะเดี๋ยวส่งให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะไปมาดูหนึ่งเอ่อหกหุนกันต่อนะคะหกหุน เป็นแบบรุ่นอัจจารบีนะคะ หกหุนก็คืออ๋อหนึ่งนิ้วนะคะเดี๋ยวลืมบอกนะคะ สูบน้ำจะใช้สูบน้ำก็ด้านนี้นะคะ ถ้าท่านใดจะเอาไปนำไปสูบน้ำนะคะ ส่วนหกหุนไม่มีแบบสูบน้ำหกหุนคือตรงท่อน้ำดูดน้ำหรือน้ำข้าวเขาเนี่ยค่ะ จะขนาดเล็กกว่าหนึ่งนิ้วนะคะ เป็นขนาดหกหุนพ่นได้สองสายเช่นเดียวกันหนึ่ง สองนะคะ ดูแรงดันนะคะ ตรงด้านนี้ตรงเกวัดแรงดันได้เลย ปรับแรงดันตรงด้านนี้นะคะ ตรงนี้เป็นทาง ใส่สายน้ำกลับนะคะ หรือใส่นะสายน้ำย้อน แล้วแต่ลูกค้าเรียก ห้องเสื้อนะคะ ตัวปั๊มเป็นสีแดง แล้วก็มีปลาวาฬ โลโก้ปลาวาฬนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เติมน้ำมันเครื่องช่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ ดูจาระบีหมั่นเช็คจาระบีสามจุดตรงนี้ กระบอกสูบเป็นสแตนเลสขนาด ยี่สิบ มิล นะคะ อุปกรณ์ของแถมค่ะสายดูดสายน้ำกลับมีไปให้ขนาดความยาวขนาดสองเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็มูเล่ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางเจ็ดนิ้ว สายพานมีไปให้ครบเลยนะคะ อุปกรณ์ โอลิงนะคะก๊อกประแจ หัวปรับโปโลหรือที่ปรับแรงดันอยู่ตรงนี้นะคะ เครื่องที่เหมาะสมที่จะใช้งานกับตัวนี้ก็คือ ห้า แรงครึ่งหรือ หก แรงครึ่ง Honda ได้เลยค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็มอเตอร์ก็เป็น สอง แรงนะคะที่เหมียวแนะนำนะคะสองตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ เป็นแบบรุ่นที่ใช้จระบีนะคะลูกค้ามีพร้อมส่งค่ะ มาดูตัวต่อมาเป็นรุ่นแบบไม่ใช้จระบีนะคะ หรือไม่อาจจระบี ตัวเขาจะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นหนึ่งนิ้วทั้งคู่เลยนะคะลูกค้าลูกค้าเหมือนกันเลยลูกค้าเหมียวเอามา เอามาวางไว้ให้มันดูเยอะๆนะคะหนึ่งนิ้ว สีฟ้าแบบไม่อัดจระบีนะคะ ลูกสูบอ่ะเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันนะคะ แต่ลูกสูบจะใหญ่กว่าแบบรุ่นอัดจระบีก็คือจะอยู่ที่ สามสิบสี่ มิล ก็คือจะแรงกว่านั่นเองค่ะลูกค้า อันนี้เป็นตัวปั๊มเขานะคะ เติมจะอ่าเติมน้ำมันเครื่องนะคะลูกค้า ไม่ได้เติมจระบีขออภัยค่ะ เติมน้ำมันเครื่องช่องนี้นะคะ วิธีการสังเกตก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรงด้านหลังปั๊ม พอถึงครึ่ง เห็นแล้วว่าถึงครึ่งก็อันเป็นอันใช้ได้นะคะ เวลาแห้งหรือดำหรือจะถ่ายออกถ่ายออกตรงด้านนี้นะคะ ลูกค้าขันน็อตตัวนี้นะคะ แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกไป ตัวนี้นะคะ สูบน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ ทางน้ำเข้าอยู่ด้านนี้นะคะ ทางน้ำออกพ่นได้สองสาย หนึ่ง สองนะคะ ปรับแรงดันด้านนี้ สายน้ำกลับต่อด้านนี้นะคะ ดูแรงดันตรงนี้ได้เลย เป็นรุ่นหม้อลมเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่เหมียวเน้นขายรุ่นหม้อลม ซึ่งขายดีมากๆนะคะ ขายดีกว่าออโต้ แล้วก็อะไรอีก อ่ะ แรงเครื่องนะคะ เครื่องที่จะเหมาะใช้งานกับตัวนี้ เหมียวแนะนำเป็น หก แรงครึ่งหรือ เก้า แรง Honda นะคะ ถ้าเป็นมอเตอร์นะคะ แนะนำเป็น สาม แรงขึ้นไปนะคะ ของ เว้นก็ได้หรือจะเป็นของมิซูก็ได้ มาดูของแถมนะคะมูเล่แถมไปให้ค่ะ มูเล่ก็จะติดไว้เลยมีโลโก้ปลาวาฬอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้ขนาดเก้านิ้วนะคะ สายดูดสายน้ำกลับยาวสองเมตรห้าสิบ สายพาน ตัวนี้จะไม่มีซีหรือโอลิงไปให้นะคะลูกค้าจะมีก๊อก หรือวาล์วสองตัวที่หัวกรองตัวปรับแรงดันจะอยู่ตรงฝั่งนี้ด้านนี้นะคะ ดูตัวปั๊มกันนะคะ ตรงชุดปั๊มตรงคอชุดปั๊มตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กหล่อนะคะลูกค้า ชุบ เขียนไว้เลยว่า Made in ไต้หวัน ส่วนของหกหุน นะคะลูกค้าหกหุน ตัวปั๊มเขาก็เป็นสีฟ้าเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันค่ะหกหุนสูบน้ำไม่ได้นะคะถ้าจะสูบน้ำต้องใช้หนึ่งนิ้วนะคะ สูบน้ำคือด้านนี้ค่ะ หกหุนทางน้ำเข้าด้านนี้นะคะ พ่นได้สองสายหนึ่งสองค่ะนะคะอันนี้เป็นสายสายน้ำกลับนะคะปรับแรงดันด้านนี้ นะคะดูเกวัตตรงนี้แล้วก็เป็นรุ่นหม้อลม ลูกสูบนะคะลูกค้าลูกสูบเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันนะคะขนาดยี่สิบสี่มิล ก็จะใหญ่กว่ารุ่นแบบใช้จระบีนะคะซึ่งแบบใช้จระบีจะอยู่ที่ยี่สิบมิล ก็จะแรงกว่าด้วย ในส่วนของอุปกรณ์ของแถม มูเล่เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะสายดูดสายน้ำกลับยาวสองเมตรห้าสิบสายพานสองเส้นนะนะคะและชุดอุปกรณ์เครื่องมือ ทั้งหมดนี้เรามีพร้อมส่งนะคะส่งให้ฟรีนะคะเก็บเงินปลายปลายทางให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือกำลังหาปั๊มยี่ห้อนี้อยู่เหมียวมีพร้อมส่งเลยนะคะลูกค้าโทรเข้ามาสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเบอร์โทรเหมียวทิ้งไว้ให้ในคลิปนี้ราคาก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะใครนะคะที่หาปั๊มแบบนี้อยู่ที่ทั้งส่งให้ฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางให้ก็ฟรีด้วยนะคะลูกค้าส่วนในในเรื่องของการรับประกันนั้นเหมียวรับประกันสองส่วนคือส่วนแรกนะคะถ้ารับของไปแล้วแตกหักเสียหายจากโรงงานหรือขนส่ง นะคะเคลมให้ตัวเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะคะส่วนหลังจากนั้นเราดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานค่ะลูกค้านะคะใครหาแบบนี้อยู่โทรเข้ามาได้เลยเหมียวมีพร้อมส่ง สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนฝากคลิปและฝากสินค้าของเหมียวไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ